สวัสดีครับ ที่นี่ Nissan กรุงไทย ยูสคาร์นะครับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือ 2 ผมเซลแซมนะครับเบอร์โทร 0645786442 วันนี้นะครับผมพามาดูรถอีกหนึ่งคันเป็นตัว Nissan Terra นั่นเองนะครับสำหรับ Nissan Terra คันนี้ต้องบอกว่าขออนุญาตเอามาขายป้ายแดงนะสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถใหม่ป้ายแดงนั่นเองนะครับมีการรับประกันทุกอย่างของทาง Nissan เป็นแบบป้ายแดงเลยนะครับแล้วก็ราคาตัวนี้ต้องขออนุญาตบอกกันก่อนนิดนึงว่าเป็นราคาป้ายแดงคือ 1,299,000 บาทนั่นเองนะครับสำหรับคันนี้นะมีความพิเศษและก็เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องชุดแต่งที่มีมาให้แล้วนั่นเองนะครับสำหรับชุดแต่งมีอะไรบ้างล่ะแซมนะก็คือด้านหน้านะครับในส่วนของไฟตัดหมอกด้านล่างเนี่ยครับก็จะติดชุดเขาเรียกว่า cover นะครับติดบริเวณด้านหน้าเพิ่มเติมมานะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะเป็นในส่วนของบริเวณซุ้มล้อนั่นเองนะครับก็คือจะติดบริเวณซุ้มล้อแบบนี้มาให้แล้วนะอันนี้ก็คืออย่างที่2นั่นเองนะครับแล้วก็อย่างที่3นะก็จะเป็นมือจับนะครับในส่วนของ แผงประตูด้านข้างเนี่ยเวลาเราจะเอามือ จับรถนะใช่ไหมจับตรงที่จับตรงนี้แล้วก็เล็บเราจะไปขูดบริเวณด้านข้างก็จะติดมาให้และเป็นแบบ สัญลักษณ์ว่าเทอร่านั่นเองนะครับแล้วก็ อย่างที่3นะ1 2 3แล้วต่อไปอย่างที่4ด้านล่างนะครับในส่วนของคิ้วด้านข้างเนี่ยก็จะติดมาให้แล้วซึ่งตรงนี้นะครับก็จะเป็นชุดแต่ง ของทาง Nissan เองเลยนะถือว่าให้ชุดแต่งมาด้วยนะครับแล้วก็ รถใหม่ป้ายแดงนะครับไม่ได้เกิดอะไรขึ้นทั้งนั้นไม่เคยผ่านการใช้งานแต่ว่าแค่ขยับนะครับ รถสไลด์มาจอดที่บริเวณ รามอินทรากม.ที่ 7 นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นตัวสปอร์ตนะครับเป็นตัวสปอร์ต 2.3 VL 4 Wheel นั่นเองนะครับเป็นตัว twin turbo ด้วย สำหรับคันนี้นะครับด้วยความเป็น Nissan Terra นะครับ ออปชั่นถือว่าจัดแน่นจัดเต็มดีไซน์นะครับถือว่า โอเคมากๆกับ รถครอบครัว 7 ที่นั่งได้ ลุคนะครับได้ลุคเป็นสปอร์ตนั่นเองนะแล้วก็ถือว่าออปชั่นให้มาจัดเต็มจัดแน่นจริงๆนะครับสำหรับ Nissan Terra คันนี้โฉมนี้นั่นเองนะครับไฟหน้าเป็น LED แบบโปรเจคเตอร์นะถือว่าให้มาค่อนข้างดีนะครับไฟสวยดีไซน์สวยนะแล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะครับก็มีไฟตัดหมอกมาแล้วมีเซ็นเซอร์ด้วยนะครับสำหรับด้านหน้า 4 จุดนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ด้านหลังอีก 4 จุดนั่นเองนะ อันนี้คือด้านหน้านะครับ แล้วก็บริเวณด้านหลังก็มีเพิ่มมา4จุด และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของกล้องมองรอบทิศทางนั่นเองนะครับ ในส่วนของด้านข้างเห็นไหม เขาก็จะมีเลนส์ซ่อนอยู่บริเวณตรงหูกระจกซ้ายขวานะ แล้วก็สำหรับด้านหน้านะครับ เขาก็จะซ่อนอยู่บริเวณนี้เห็นไหม ก็คือตรงโลโก้นั่นเองกระจังหน้าตรงโลโก้นั่นเองถือว่าเขาซ่อนได้ค่อนข้างเนียนนะครับ แต่ว่าบริเวณหูกระจกอาจจะต้องมีเพิ่มเติมนิดนึงเพื่อว่า ให้เห็นตัวรถตัวรอบๆทิศทางของด้านข้างรถนั่นเอง เซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับ 4 จุด 1 2 3 4 จุดนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในส่วนของกล้องเห็นไหมเขาก็จะมีกล้องเพิ่มเติมมาให้ตัวนี้อีกด้านหลังนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์จากด้านหลังเห็นไหมเพิ่มเติมออปชันถือว่าให้มาค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ ฟังก์ชันเนี่ยครบเลยทีเดียวนะ เหมาะกับเป็นรถใช้งานในครอบครัวจริงๆนะ เป็นรถ 7 ที่นั่งอเนกประสงค์ และก็ความบันเทิงออปชันจัดเต็มทีเดียวเลยอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเดินดูรอบๆตัวรถอีกทีหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูภายในกันนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถใหม่ป้ายแดงนะ ขออนุญาตจำหน่ายในส่วนของรถใหม่ป้ายแดง จัดไฟแนนซ์นะครับก็จัดเป็นแบบป้ายแดงนะครับ ดอกเบี้ยป้ายแดงนั่นเองนะครับ ลูกค้าก็สามารถดาวน์เพิ่มเติม 10% 15% หรือ 20% นั่นเองนะครับลืมบอกมีคิ้วกันสาดเดิมที่เป็นชุดแต่งนะครับ มีมาให้แล้วด้วยนั่นเองนะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูภายในนะครับสำหรับภายในต้องบอกนิดนึงว่าอาจจะมีพลาสติกหุ้มไว้อยู่นะครับ เนื่องจากรถใหม่นะครับไม่ได้ใช้งานนะ เบาะนะครับก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้ามาแบบนี้นะ แล้วก็ เบาะตรงบริเวณด้านข้างเนี่ยครับด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นลายกราฟิกของเขาถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างสวยนะครับ เบาะหนังกลิ่นใหม่คือรถใหม่นะครับ เรียบร้อยนะครับ สภาพโอเคเลยเป็นรถใหม่แล้วก็ติดฟิล์มมาให้และได้มันเป็นแบบของ 3M ด้วยนั่นเองนะพวงมาลัยนะครับเป็นแบบ multifunction นะครับ แล้วก็ออปชันต่างๆ มีให้ค่อนข้างครบนะ แล้วก็บริเวณเปิดถังน้ำมันอะไรอยู่ตรงนี้นะครับ traction control เปิดท้ายนะครับ ก็คืออยู่ด้านนี้ และก็ที่สำคัญนะครับในส่วนของคอนโซลนะครับ ด้านหน้าเนี่ยเขาจะเป็นแบบ จอขนาดใหญ่มีมาให้แล้วแบบนี้เดี๋ยวออปชันเดี๋ยวผมพาดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ขออนุญาตพาคร่าวๆก่อนนะอ่ะ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นแอร์แบบดิจิตอลแล้วนะ แล้วก็จะอีกเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งนะครับ สามารถขับปรับ 2 ได้ปรับ 4 ได้จากตรงนี้นะ ถือว่าออปชันให้มาดีนะครับ ให้มาค่อนข้างครบเลยทีเดียว และก็push start อยู่ด้านข้างนั่นเองนะครับ แผงในส่วนของชุดเกียร์นะครับ เกียร์ได้มาเป็นแบบเกียร์ออโต้ด้วยนะแล้วก็บริเวณแผงตรงนี้นะครับเขาก็จะมีเป็นเบรกมือมาให้นะ แบบเบรกมือไฟฟ้านะครับ แล้วเราก็สามารถพับเบาะได้จากบริเวณตรงนี้ได้ด้วยนะ ถือว่าโอเคนะ โอเคเลยทีเดียว เพราะว่าสภาพโดยรวม รถนะครับเป็นรถใหม่ป้ายแดงเลย แล้วก็ ออปชันให้มาจัดแน่นจัดเต็มจริงๆนะ แล้วก็เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งเขาจะมี HDMI มาให้ด้านท้ายนะครับเป็นแบบกระจกประตูไฟฟ้านะครับ ถือว่าให้ออปชันมาค่อนข้างแน่นจริงๆเลยทีเดียวนะใครมองหาอยู่นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ มีถาดรองแบบนี้มาให้ด้วยสำหรับด้านท้ายนะ ตรงนี้นะครับยังไม่ได้พับเบาะนะ ก็จะเป็นแถวที่ 3 แบบนี้นะครับ มีคนขับนะครับด้านข้าง แล้วก็ บริเวณแถวที่2เนี่ยสามารถพับได้นะ เดี๋ยวผมพับให้ดู นะครับเปิดมานี่นะครับ ตอนที่เราพับเนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณแบบนี้นะครับ ซึ่งมันจะพับขึ้นมาด้านบนได้ แล้วก็เวลาเปิดด้านบนเนี่ยมาเนี่ยครับ ก็จะเป็นที่นั่งมีเขาเรียกว่าไงนะ ที่รองแขนนะครับ ตรงนี้มาด้วยนะ ก็ถือว่าออปชันให้มาดีพอสมควรเลยทีเดียวนะ แล้วตัวนี้มี HDMI มาให้ด้วยนะ ก็คือจะซ่อนไว้ให้อยู่บริเวณนี้นั่นเองนะเป็น HDMI นะครับ แล้วก็คู่มือการใช้งานนะครับ อันนี้ก็คือเดิมๆโรงงานก็มีมาให้นะครับ เบาะแถวที่3นะครับ ผมว่านั่งจะสบายเลยทีเดียว แต่ว่าตรงนี้นะครับพลาสติกขออนุญาตยังไม่ได้ถอดออกนะ ทุกอย่างเป็นรถใหม่ป้ายแดงนั่นเองนะครับ แต่ว่าวันนี้ทาง Nissan Used Car นะครับนำรถป้ายแดงมาขายนั่นเองนะ <laughs> ก็ใครมองหาสีนี้อยู่นะครับ เพราะว่าสีค่อนข้างสวยสวยมากๆเลย ใครมองหาสีนี้นะครับ อยากได้สีนี้ไว้ใช้งานอยู่นะแล้วก็ที่สำคัญได้ตัวสปอร์ตเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งได้ชุดแต่งเข้ามานะครับ แท้เดิมโรงงานมาให้แบบนี้ก็ ค่อนข้างที่จะครบกว่าในศูนย์ของศูนย์บริการนะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็คือจะเป็นชุดแต่งที่แต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับ การรับประกันจากทาง nissan เลยนะ คันนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าทางศูนย์จะมีสีนี้ขายหรือเปล่านะ อันนี้ผมไม่มั่นใจนะก็ต้องขออนุญาตนิดนึง แต่มั่นใจได้อย่างหนึ่งว่าชุดแต่งเนี่ยมีมาให้แล้วนั่นเองนะ มีทั้งด้านหน้าด้านท้ายตัวกันศาสตร์อย่างเงี้ยมีมาให้ราคา 1,299,000 บาทเท่านั้นสำหรับรถใหม่ป้ายแดงคันนี้นั่นเองนะครับ ใครมองหาอยู่นะ ตอบโจทย์ได้ดีแน่นอนทีเดียวนะครับ รถใหม่รถสวยเลยทีเดียวนะสำหรับป้ายแดงคันนี้นะครับ พิกัดนะแถวรามอินทรากม.ที่ 7 ด้านหน้านั่นเองนะครับ ก็ติดถนนใหญ่เลยด้านข้างเนี่ยจะมีเกตวอลมอเตอร์นะครับขยับมาอีกนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของทาง Nissan กรุงไทยยูสคาร์นั่นเองอ่ะก็ ใครอยากจะมาชมมาดูรถเข้ามาได้เลยนะครับ อันนี้รถใหม่ป้ายแดงไม่มีตำหนิอะไร เดี๋ยวขออนุญาตพาเข้าไปนั่งเล่นภายในนิดนึง ขออนุญาตนะครับ ในคลิปนี้อาจจะไม่ได้ขยับรถให้ดู เพราะว่า รถใหม่ป้ายแดงนะยังไม่กล้าขยับรถอะไรเยอะแยะมากวันรับรถนะครับขอขยับรถไปทำ PDI ก่อน PDI คืออะไรแซมก็คือจะเป็นการในส่วนของตรวจเช็คสภาพทุกอย่างเป็นแบบป้ายแดงพร้อมใช้งานนั่นเองนะครับแหมแผงประตูด้านข้างดูหรูหราสวยเลยทีเดียวนะขอขยับนิดนึงขาผมยาว <laughs> นะครับอ่ะ ขึ้นเลยอึ๊บมานะครับผมสูง 176 เซนติเมตรนะแล้วก็ ขาอาจจะยาวนิดนึงนะครับแล้วก็เวลาเรานั่งเนี่ยครับก็ถือว่าค่อนข้างจะสบายไม่ได้อึดอัดอะไรแล้วก็ที่สำคัญนะครับภายในเนี่ยค่อนข้างจะกว้างขวางพูดไปพูดมาขออนุญาตสตาร์ทเครื่องก่อนดีกว่า นะ welcome นะครับขึ้นมาเขาก็จะเป็นแบบนี้มาให้นั่นเองนะครับ Nissan Connect นะครับแล้วก็ออปชันด้านหน้านะฮะก็ จะเป็นแบบ welcome ขึ้นมาตามสไตล์ของ Terra นั่นเองนะออปชันถือว่าค่อนข้างดีนะครับคุ้มครบเลยทีเดียวนะมี หน้าจอขนาดใหญ่แล้วก็ทำออกมาได้ค่อนข้างสวยด้วยนะแอร์แบบดิจิตอลนะครับปรับ 2 ได้ปรับ 4 ได้นั่นเองนะครับแล้วก็แผงควบคุมบริเวณนี้ให้มาถือว่าค่อนข้างดีนะครับภายในนะครับค่อนข้างกว้างขวางโอ่โถงนะแล้วก็เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งสำหรับความบันเทิงเห็นไหม มีทีวีมาให้ด้านบนและก็ช่องในส่วนของการปรับแอร์ด้วยนะก็ถือว่าให้มาค่อนข้างดีนะครับออปชันภายในดีนะครับแล้วก็ตัวรถค่อนข้างจะกว้างขวางนะอันนี้ขออนุญาตเป็นมุมมองของในส่วนของรถใหม่ป้ายแดงดีกว่านะครับเพราะว่าคันนี้ไม่ใช่รถมือสองนะครับตำหนิไม่มีแน่นอนนะครับวันรับรถรับรองได้ว่า เป็นไปอย่างที่หวังไว้เพราะเป็นรถใหม่ไม่เกิดตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะสภาพโดยรวมสวยมากๆกับราคาตรงนี้แบบป้ายแดงเลย 1,299,000 บาทนะครับแล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้นะครับลูกค้าก็ดาวเพิ่มเติม 10% 15% นั่นเองนะครับหรือ ซื้อเป็นแบบเงินสดก็ไม่ได้เก็บแวตไม่ได้เก็บอะไรเพิ่มเติมและจบที่ราคานี้เลย 1,299,000 บาทกับรถใหม่ ป้ายแดงสวยๆแบบนี้นะใครมองหาอยู่ขออนุญาตในคลิปนี้ไม่ ขับรถนะครับเพราะว่าไม่อยากให้เลขไมล์ขยับนะครับรถใหม่ป้ายแดงนั่นเองนะครับวันรับขออนุญาตขยับอีกนิดนึงเนื่องจากต้องเอาไปเช็ค PDI ให้นั่นเองนะครับอ่ะ รถถือว่าสวยนะครับแอร์ปกติเลยทุกอย่างเป็นแบบป้ายแดงนั่นเองการจับการสัมผัสทุกอย่างนะครับไม่เคยผ่านการใช้งานใดๆมาทั้งสิ้นนะครับสภาพสวยกริบได้ชุดแต่งด้วยนะแล้วก็ ใครที่มองหา รถป้ายแดงอยู่นะครับมาเจอคลิปนี้พอดีรับรองได้ว่าถูกใจแน่นอนในส่วนของเรื่องสีสันของตัวรถนะครับแล้วก็ออปชันที่ให้มาของแต่งที่ให้มาแต่ได้เป็นแบบป้ายแดงเหมือนกันหมดเลยนะครับการรับประกันแบบป้ายแดงเหมือนกันหมดเลยนะใครสนใจนะครับอยากจะมาชมรถมาดูรถพิกัดแถวรามอินทรากม.ที่ 7 ที่แจ้งไว้นั่นเองนะเดินทางไม่ไปถูกเบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับ 064-578-6442 นั่นเองนะครับยังไงก็วันนี้ฝากไปด้วย Nissan Terra 2.3 VL นะครับตัวท็อปสุดของรุ่นรถใหม่ป้ายแดงนั่นเอง สนใจไงติดต่อทักทายได้นะครับยังไงวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับสำหรับวันนี้ ลาไปแล้วสวัสดีครับ